นี่คือเกมทายผลการแข่งขันม้าที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดครับ เพราะทั้งการทายและการวิ่งจะเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ไม่มี turn order ไม่มีการต่อแถว และไม่มีสาวม้าในนี้ด้วยนะครับ มีแต่ความมันระดับ ห้า ดาวกับ Ready Set Bet เข้าที่ระวังทาย ก่อนไปดูวิธีการเล่นนะครับ ยังไงฝากติดตาม Tower Tactic Games ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็จะมีคลิปนะครับในการสอนเล่นบอร์ดเกมเกมอื่นๆของเราด้วยนะครับ ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับ Ready Set Bet เข้าที่ระวังทายนะครับผมสามารถเล่นได้ สองถึงเก้า คน โดย สองถึงเก้า คนที่ว่านี้รวมตัวของผู้บรรยายเข้าไปแล้วด้วยนะครับผมเหมาะสำหรับผู้เล่นอายุ สิบสี่ ปีขึ้นไป ใช้เวลาในการเล่นประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการ set up กัน ซึ่งวันนี้เราจะสอนการ set up ในโหมดปกติก่อนนะครับ ส่วนวิธีการเล่นในโหมดอื่นๆ เดี๋ยวติดตามตอนท้ายคลิปเอานะจ๊ะ การ set up ของเกมนี้นะครับหลักๆจะมี สาม ส่วนด้วยกันคือส่วนของกระดานทายผล กระดานแข่งขัน แล้วก็ส่วนของผู้เล่นแต่ละคนนั่นเองครับ ดูไปแต่ละส่วนเลย เริ่มต้นที่กระดานทายผลนะครับ ก็คือกระดานใหญ่ตรงนี้นั่นเองกางออกมาอยู่ในจุดที่ทุกคนสามารถมองเห็นได้นะครับ จากนั้นครับสับการ์ดทายผลเสริมนี่จะเป็นสีเขียวแบบนี้ วางไว้มุมซ้ายบนตรงนี้ครับ ในช่องที่เขียนว่าทายผลเสริม แล้วก็วางไว้ จากนั้นเปิดออกมาครับ ห้าใบตามช่องทั้ง ห้า ช่องที่อยู่ทางขวาของเขา มาต่อที่มุมซ้ายล่างครับ ช่องของการ์ดทายผลพิเศษนั่นเองนะฮะ ก็ให้เอาการ์ดทายผลพิเศษในหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สับให้เข้ากันแล้วก็วางไว้ จากนั้นเปิดหนึ่งใบในช่องของการแข่งรอบที่หนึ่งครับ จากนั้นมาที่มุมขวาล่างครับ ช่องของการ์ด วี ไอ พี นั่นเองสับการ์ด วี ไอ พี แล้วก็วางเอาไว้ อันนี้ยังไม่ต้องแจกนะครับ วางไว้เป็นกองจั่วก่อนเฉยๆ วางเหรียญเงินเอาไว้เป็นกองกลางครับ เกมนี้ผู้เล่นยังไม่มีเงินเริ่มต้นนะฮะ วางทั้งหมดไว้เป็นกองกลาง เอาไว้รอหยิบระหว่างเกมนะครับ ต่อมาก็วางโทเค็นโบนัสทายผลครับ จะมีอยู่ สอง สีคือสีขาวกับสีดำ มีเลขตั้งแต่ สองถึงเจ็ด อันนี้วางไว้ก่อน ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับต่อไปก็จะเป็นโทเค็น Win Place Show นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด หก อันด้วยกันนะครับ โดยอันดับ หนึ่ง เขาก็จะเขียนว่า Win Place Show ทั้งหมด สาม คำอยู่ในอันเดียว โดย สอง หน้าเหมือนกันนะครับ พิมพ์เหมือนกัน อันนี้ให้ดูก่อน ส่วนอีก ห้า อันที่เหลือครับ ก็จะเขียนไว้ฝั่งหนึ่งจะเขียนว่าอันดับ สอง แล้วก็มี Place กับ Show ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอันดับ สาม นะครับ ก็จะเขียนว่า Show คำเดียวนะครับ ทั้ง ห้า อันนี้พลิกไปมาได้นะครับ เอาไว้ใช้ในระหว่างเกมสับไปมากันได้ ใช้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเสร็จสิ้นส่วนของกระดานทายผลแล้วมาที่กระดานสนามกันครับ ให้เลือกผู้เล่นหนึ่งคนเพื่อรับหน้าที่ผู้บรรยายครับ โดยเขาจะต้องดูแลกระดานสนามแห่งนี้ รวมถึงทำหน้าที่ขยับม้าด้วย โดยผู้บรรยายเนี่ยจะไม่ได้ร่วมทายผลกับผู้เล่นอื่นนะครับ ยกเว้นจะเล่นในโหมดผู้บรรยายทายผล ซึ่งเดี๋ยวเราว่ากันท้ายคลิปนะฮะ ให้นำโทเค็นม้าทั้ง เก้า ตัวครับ วางไว้บนกระดานสนาม โดยให้วางไว้ช่องซ้ายสุดนะครับ ก็คือช่องที่ยังไม่มีตัวเลขอยู่ในคอกปล่อยตัวว่ากันอย่างนั้น ทำอย่างนี้ให้ครบทั้ง เก้า ตัวครับนำลูกเต๋าสองลูกไปให้กับผู้บรรยายครับ เพื่อเอาไว้ใช้ในระหว่างเกม หรือไม่ก็ลืมทั้งหมดที่เราพูดไปในส่วนของกระดานสนามครับ แล้วโหลดแอปพลิเคชัน เพื่อมาดำเนินการแข่งแทนก็ได้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ สุดท้ายคือส่วนของผู้เล่นแต่ละคนนะครับ ให้แจกโทเค็นทายผลนะครับ ให้กับผู้เล่นทุกคนที่ไม่ใช่ผู้บรรยาย แจกไปคนละหนึ่งสี แต่ละสีจะมีอยู่ ห้า ชิ้นนะครับ จะมีเลขสอง มีเลขสาม มีเลขสามอีกอันหนึ่ง มีเลขสี่ แล้วก็เลขห้า แต่ถ้าในเกมนั้นมีผู้เล่นที่ไม่ใช่ผู้บรรยาย เจ็ด หรือ แปด คน ให้คืนโทเค็นเลขสามไปหนึ่งชิ้นนะครับ แต่ละคนก็จะมีโทเค็นทายผลแค่ สี่ ชิ้น สอง สาม สี่ และ ห้า แบบนี้ครับ เกมนี้จะเล่นทั้งหมด สี่ รอบด้วยกันนะครับ โดยในแต่ละรอบเนี่ยก็จะมีส่วนหลักๆอยู่ สี่ ส่วนนะครับ อันประกอบไปด้วยส่วนของการแข่งขัน ส่วนของการทายผล ส่วนของผลการแข่งขัน และช่วงของการเก็บกวาดครับ เริ่มต้นส่วนแรกคือส่วนของการแข่งขันนะครับ โดยในคลิปนี้เราจะอธิบายการแข่งขันแบบที่ใช้ผู้เล่นเป็นผู้บรรยาย ซึ่งจะอธิบายวิธีการเล่นทั้งหมดไว้ด้วยนะครับ ดังนั้นถึงแม้คุณจะใช้แอปในการเล่น ก็อย่าเพิ่งข้าม part นี้ไปนะครับในการแข่งขันแต่ละรอบนะครับ ผู้บรรยายเนี่ยจะมีหน้าที่ในการทอยลูกเต๋านะครับ เพื่อขยับม้าแข่งแต่ละตัว รวมถึงมีหน้าที่ในการบรรยายการแข่งขันครับ พูดถึงสิ่งสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้น เช่นม้าตัวไหนออกนำ ม้าตัวไหนกำลังรั้งท้าย ใกล้ถึงช่วงห้ามทายผลแล้วหรือยัง หรืออื่นๆอีกมากมาย แล้วแต่สีสันที่คุณต้องการเติมนะครับ โดยการเริ่มการแข่งขันเนี่ยจะเริ่มต้นเมื่อผู้บรรยายประกาศว่าออกตัวไปแล้วครับเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นนะครับ ให้ผู้บรรยายเนี่ยทอยลูกเต๋าทั้งสองลูกครับ รวมถึงประกาศผลรวมของลูกเต๋าให้ทุกคนได้ยิน จากนั้นครับก็ให้ขยับมาที่มีหมายเลขตรงกับผลลัพธ์ที่ทอยได้หนึ่งช่อง อย่างเช่นตอนนี้ผมทอยได้เลขหกนะครับ ม้าหมายเลขหกก็จะได้ขยับไปหนึ่งช่อง ทีนี้ดอกจันเล็กๆไว้นิดเดียวครับ มันจะมีม้าตัวบนสุดกับล่างสุดนะครับ ที่เขาจะเขียนเลขทับไว้ ตัวบนสุดนี่จะเป็นสองทับสามตัวล่างสุดก็จะเป็นเลขสิบเอ็ดทับสิบสองนะครับ ดังนั้นหมายความว่าหากทอยได้เลขสองหรือสาม ม้าตัวบนจะได้เดิน เพราะมันมีเลขทั้งสองตัวอยู่นะครับ หรือถ้าเกิดว่าทอยได้สิบเอ็ดหรือสิบสองแต้ม ม้าตัวล่างสุดก็จะได้เดินเช่นเดียวกันครับและถ้าหากว่าม้าตัวเดิมนะครับได้เดินติดกันเป็นครั้งที่สอง มันก็จะได้โบนัสความเร็วด้วยนะครับ โบนัสความเร็วคืออะไร คือช่องที่อยู่ทางด้านซ้ายสุดเนี่ยแหละครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติผมทอยหกได้ติดกันเป็นครั้งที่สอง มันจะได้เดินหนึ่งช่องตามกฎปกติ และทีเนี้ยจะได้โบนัสความเร็วเพิ่มด้วยนะครับ โดยสีแดงเนี่ยจะได้บวกหนึ่งก็คือเพิ่มอีกหนึ่งช่องนะครับ ส่วนม้าสีส้มจะได้โบนัสความเร็ว สอง ช่อง ม้าสีฟ้าได้โบนัสความเร็ว สาม ช่อง ส่วนม้าหมายเลขเจ็ดสีดำจะไม่มีโบนัสความเร็วนะครับ ทีนี้ครับโบนัสความเร็วเนี่ยจะนับว่าม้าตัวนั้นได้เดินติดกันหรือไม่ สมมุติว่าตาต่อไปผมทอยออกมาแล้วเป็นเลขสอง ม้าตัวบน สอง สามเนี่ยก็จะได้เดิน หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วถ้าสมมุติตาต่อไปผมทอยออกมาปั๊บแล้วได้เลขสาม อย่างนี้ถือว่าม้าตัวนี้ก็ได้โบนัสความเร็วเหมือนกันนะครับ เพราะถือว่าม้าตัวเดิมได้เดินติดกันสองตา ดังนั้นเดินไปหนึ่งตามกฎปกติ แล้วบวกโบนัสความเร็วไปอีกสามก็เดินไปเลยหนึ่ง สอง สาม แบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าม้าตัวเดิมเนี่ยได้เดินติดกันเป็นครั้งที่สามนะครับอ่ะสมมติผมทอยออกมาได้สามแต้มหน้าเดิมเลย คราวนี้มันจะไม่ได้โบนัสความเร็วแล้วนะครับผม เพราะถือว่าเป็นคนละรอบกัน ก็จะได้เดินแค่ช่องเดียว แต่ถ้าสมมุติผมทอยออกมาแล้วออกเป็นม้าตัวเดิมได้เดินติดกันเป็นครั้งที่สี่ คราวนี้มันก็จะได้โบนัสความเร็วด้วย เดินไปปกติหนึ่ง แล้วก็โบนัสความเร็วอีกหนึ่ง สอง สาม เพราะถือว่าเป็นการเดินสองตาติดกันที่เป็นคนละรอบแล้วนั่นเองครับ และถ้าหากว่ามีการทอยได้เลขหนึ่งทั้งสองลูกนะครับให้ผู้บรรยายประกาศว่าตาอสรพิษหรือ Snake Eyes ด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าทอยออกมาได้ สิบสอง แต้มก็คือออก หก คู่แบบนี้นะครับ ให้ผู้บรรยายประกาศว่าตู้รถไฟหรือ Box Cars ด้วยนะครับ เนื่องจากอาจจะมีการ์ด วี ไอ พี ที่ให้โบนัสแก่ผู้เล่นเมื่อมีการทอยออกหน้าดังกล่าวครับ ในระหว่างการแข่งขันนะครับ หากมีม้าแข่งวิ่งผ่านเส้นแดงคือทะลุจากช่อง เก้า เข้าช่องที่สิบเป็นจำนวน สาม ตัวเมื่อไหร่ ให้ผู้บรรยายประกาศว่าห้ามทายผลอีก เมื่อประกาศแล้วห้ามผู้เล่นคนใดทายผลอีกนะครับ ถือว่าหมดเวลาในการทาย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่านะครับ มีม้าตัวใดตัวหนึ่ง วิ่งเข้าเส้นชัยคือช่องหมายเลขที่ สิบห้า ไป ถึงแม้จะมีม้าที่ยังไม่ข้ามเส้นแดงครบ สาม ตัว ก็ถือว่าการทายผลรอบนั้นสิ้นสุดลงทันทีนะครับ และแน่นอนครับผู้เล่นไม่สามารถทายผลได้หากจบการแข่งขันแล้วนะครับ มาที่ส่วนต่อไปคือส่วนของการทายผลนะครับ ผู้เล่นที่ไม่ใช่ผู้บรรยายแต่ละคนจะมีโทเค็นทายผลเป็นโทเค็นตัวเลข สอง สาม สี่ และ ห้า อย่างที่บอกไว้ตอน set up นะครับ โดยผู้เล่นเนี่ยสามารถทายผลได้ตั้งแต่ผู้บรรยายประกาศเริ่มต้นการแข่งจนถึงก่อนการประกาศห้ามทายผลอีก โดยในเกมนี้ครับจะไม่มีลำดับการเล่นใครมาก่อนก็ได้ทายผลก่อนครับ โดยผู้เล่นครับสามารถวางโทเค็นทายผลหนึ่งชิ้นลงในช่องบนกระดานทายผลที่ยังว่างอยู่ได้ โดยผู้เล่นไม่สามารถวางโทเค็นทายผลในช่องที่มีผู้เล่นอื่น หรือช่องที่มีโทเค็นของตัวเองแล้วได้นะครับโดยเมื่อวางโทเค็นทายผลแล้วนะครับห้ามผู้เล่นย้ายโทเค็นทายผลไปช่องอื่น หรือถอนโทเค็นทายผลเด็ดขาดทายแล้วให้ทายเลยนะครับ บนกระดานทายผลนะครับก็จะมีช่องอยู่มากมายหลายช่องที่สามารถทายผลได้นะครับแบ่งออกเป็นส่วนๆเริ่มต้นจากส่วนแรกคือการทายผล Win Place และ Show ครับอธิบายแต่ละความหมายให้เข้าใจก่อนนะครับสำหรับ Win หมายถึงการทายผลม้าที่เข้าเส้นชัย การทายผล Place นะครับหมายถึงการทายผลม้าที่จบการแข่งขันใน สอง อันดับแรก ส่วนการทายผลโชว์นะครับคือการทายผลม้าที่จบการแข่งขันใน สาม อันดับแรกครับม้าที่สามารถเข้าเส้นชัยเป็นตัวแรกนะครับจะถือว่าเข้าข่ายทั้ง Win Place และ Show อย่างเช่นในกรณีนี้ครับม้าหมายเลขหกเข้าเส้นชัยได้นะครับการแข่งขันจบลงถือว่าเป็นม้าที่เข้าข่ายทั้ง Win Place และ Show ส่วนม้าที่จบการแข่งขันเป็นลำดับที่สองนะครับจะถือว่าเข้าข่าย Place และ Show ไม่ Win นะครับเพราะ Win เนี่ยจะมีไว้ให้ม้าที่เข้าเส้นชัยเท่านั้น และแน่นอนม้าที่จบการแข่งขันเป็นลำดับที่สามถือว่าเข้าข่ายโชว์อย่างเดียวนะครับไม่ Place และไม่ Win ในกรณีที่มีม้าสองตัวขึ้นไปครับเสมอกันที่ลำดับที่สองแบบนี้นะครับจะถือว่าม้าที่เสมอกันเนี่ยเข้าข่ายทั้ง Place และโชว์ทั้งหมด ส่วนม้าที่ตามหลังมาทั้งหมดนะครับถือว่าไม่เข้าข่ายโชว์เลยเพราะในการแข่งขันของเราสนใจเพียงม้าสามตัวแรกหลังจากจบการแข่งขันเท่านั้นครับอย่างเช่นในกรณีนี้นะครับม้าหมายเลขเจ็ดเข้าเส้นชัยได้อ่ะอันนี้เข้าข่าย Win Place Show แน่นอนนะครับทีนี้ประเด็นอยู่ที่อันดับสองเนี่ยแหละครับเสมอกันสองตัวระหว่างม้าสอง สามสีฟ้าตัวนี้และม้าหมายเลขห้าสีส้มนะครับอย่างนี้ถือว่าสองตัวนี้จะเป็น Place และโชว์นับเป็นอันดับที่สองร่วมนะครับแต่ว่าครบสามตัวแล้วสำหรับสามตัวแรกในการแข่งขันดังนั้นม้าหมายเลขหกสีแดงม้าหมายเลขสี่สีฟ้าถือว่าหลุดไปเลยนะครับไม่เข้าข่ายโชว์นะจ๊ะและถ้าในกรณีที่มีม้าสองตัวขึ้นไปเสมอกันในลำดับที่สามนะครับจะถือว่าม้าที่เสมอกันเนี่ยเข้าข่ายโชว์ทั้งหมดเลยสมมุติอย่างในตัวอย่างนี้นะครับม้าสีฟ้าหมายเลขสอง สามเนี่ยเข้าเส้นชัยอันนี้ถือว่าเข้าทั้ง Win Place และโชว์ม้าสีส้มหมายเลขห้าครับจบการแข่งขันเป็นอันดับที่สองถือว่าเข้าข่าย Place และโชว์ประเด็นอยู่ที่อันดับสามครับเสมอร่วมกันสามตัวแบบนี้ดังนั้นจะถือว่าม้าสีฟ้าหมายเลขสี่ม้าสีแดงหมายเลขหกและม้าสีดำหมายเลขเจ็ดเสมอกันอยู่ในอันดับสามร่วมนะครับถือว่าเข้าข่ายโชว์ทั้งสามตัวเลยส่วนต่อไปคือส่วนของการทายผลสีนะครับหมายถึงการทายผลว่าม้าสีไหนจะเข้าเส้นชัยนะครับส่วนในช่องสีดำนะครับจะเป็นการทายว่าม้าสีดำหมายเลขเจ็ดเนี่ยจะจบการแข่งขันที่อันดับที่ห้าหรือแย่กว่านั้นนะครับส่วนต่อไปที่ทายผลได้คือทายผลเสริมนะครับอยู่ด้านบนของกระดานแบบนี้นะฮะในแต่รอบอย่างที่เรา set up ไว้นะครับก็จะมีการเปิดการ์ดทายผลเสริมมาห้าใบความหมายของการ์ดแต่ละใบครับคือการทายว่าม้าที่อยู่ทางซ้าย จะอยู่ในอันดับที่ดีกว่าม้าที่อยู่ทางขวานะครับไม่จำเป็นต้องเข้าเส้นชัยก็ได้ขอแค่จบการแข่งขันแล้วมีอันดับที่ดีกว่าอย่างเช่นใบนี้จะเป็นการบอกว่าม้าหมายเลขเก้าจะมีอันดับสูงกว่าม้าหมายเลขแปดนะครับและในการ์ดบางใบนะครับอาจจะมีม้าที่อยู่ทางขวามากกว่าหนึ่งตัวอย่างใบนี้จะมีสองตัวหรือใบนี้จะมีสี่ตัวนะครับผมม้าที่อยู่ทางซ้ายต้องจบแล้วมีอันดับที่ดีกว่าม้าที่อยู่ทางขวาทุกตัวถึงจะถือว่าใบนั้นทายผลถูกนะครับเน้นย้ำว่าต้องมีอันดับที่ดีกว่าเท่านั้นนะครับหากจบแล้วอันดับเสมอกันถือว่าใบนั้นทายผลผิดนะครับและส่วนสุดท้ายที่ทายผลได้คือส่วนของการทายผลพิเศษนั่นเองครับการ์ดทายผลพิเศษเนี่ยจะถูกเปิดด้านล่างของกระดานทายผลตรงนี้โดยในการ์ดแต่ละใบเนี่ยก็จะมีช่องสำหรับวางโทเค็นทายผลสามช่องผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยสามารถวางโทเค็นทายผลของตัวเองลงบนการ์ดทายผลพิเศษได้เพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับไม่สามารถลงเพิ่มได้แม้จะยังมีช่องว่างอยู่ต้องปล่อยให้ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยได้ทายผลในช่องนี้นะครับโดยในการ์ดแต่ละใบนะครับจะมีช่องสำหรับวางโทเค็นทายผลสามช่องแต่ผู้เล่นแต่ละคนสามารถวางโทเค็นทายผลของตัวเองบนการ์ดทายผลพิเศษได้ใบละหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับเมื่อจบการแข่งขันคราวนี้ก็ต้องคำนวณผลการแข่งขันกันครับโดยในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผู้เล่นจะได้รับเงินหรือเสียเงินจากการทายผลการแข่งขันนั่นเองนะครับโดยให้ผู้เล่นคิดผลจากการทายผลถูกก่อนแล้วค่อยคิดผลจากการทายผลผิดนะครับหากผู้เล่นทายผลถูกผู้เล่นจะได้รับรางวัลเป็นเงินตามมูลค่าบนโทเค็นทายผลคูณกับตัวเลขที่อยู่ตรงหน้าตัวคูณบนช่องที่คุณวางโทเค็นไว้อย่างกรณีนี้นะครับสมมุติว่าม้าหมายเลขหกเราเข้าเส้นชัยนะฮะนั่นหมายความว่าใครก็ตามที่วางในช่อง Win Place และ Bet ของม้าหมายเลขหกจะถือว่าถูกหมดเพราะว่าเข้าเส้นชัยถือว่าเข้าข่ายทั้งสามช่องนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผู้เล่นสีฟ้าวางไว้ในช่อง win ตรงนี้คูณสามวางโทเค็นเลขห้าไว้แปลว่าก็จะได้เงินไปสิบห้าเหรียญนะครับผมอ่ะได้แล้วก็เก็บคืนไปอันนี้วางอีกก็ได้อีกสี่คูณสามก็เป็นสิบสองได้อีกสิบสองเหรียญนะครับผมวางโทเค็นเลขสองคูณได้สามก็ได้ไปหกเหรียญนะครับไหลตามมาตรงนี้ฝั่งของโชว์ก็ถือว่าได้อยู่อย่างที่บอกไปนะครับผู้เล่นสีเทาลงไว้ห้าคูณหนึ่งก็ได้ไปห้าเหรียญนะครับแล้วก็ทำอย่างนี้กับทุกช่องที่ทายผลถูกนะครับแต่ถ้าเกิดทายผลผิดผู้เล่นจะต้องจ่ายเงินให้กองกลางโดยดูจากตัวเลขติดลบที่ระบุในวงกลมเล็กสีแดงบนช่องที่คุณวางโทเค็นเอาไว้โดยไม่ต้องสนใจมูลค่าบนโทเค็นทายผลนะครับอย่างเช่นกรณีนี้ครับพี่สีเทาทายว่าม้าหมายเลขเจ็ดเข้า win แน่ๆแต่ว่าจบด้วยอันดับสามอยู่ในตำแหน่งโชว์ดังนั้นถือว่าไม่ win และไม่ place ด้วยตรงนี้ก็ถือว่าผิดนะครับไม่สนว่าลงโทเค็นหมายเลขอะไรเราสนแค่ว่าถ้าทายผิดจ่ายเงินคืนกองกลางตามวงกลมสีแดงตรงนี้นั่นแปลว่าพี่สีเทาต้องจ่ายคืนให้กองกลางสองเหรียญนั่นเองเช่นเดียวกันครับพี่สีเหลืองทายว่า ม้าหมายเลขเจ็ดจะเข้าตำแหน่ง place แต่ว่าตรงนี้เข้าแค่โชว์เท่านั้น ดังนั้นตรงนี้ก็ถือว่าผิดด้วยนะครับ วงกลมสีแดงบอกว่าจ่าย ห้า เหรียญ พี่เหลืองก็ต้องจ่าย ห้า เหรียญตามที่ระบุเอาไว้ ไม่ต้องคูณกับโทเค็นทายผลที่ลงไปนะครับ และถ้าหากช่องที่คุณทายผลเนี่ยไม่มีวงกลมสีแดงอยู่นะครับ หากคุณทายผิดคุณก็ไม่ต้องจ่ายเงินให้กองกลางนะครับ และในเกมนี้จะไม่มีการติดค้างหนี้หรือมีเงินติดลบนะครับ ผู้เล่นจะมีเงินต่ำกว่าศูนย์ไม่ได้ ดังนั้นในกรณีที่ผู้เล่นไม่เหลือเหรียญให้จ่ายก็ไม่ต้องติดหนี้นะครับ ก็ถือว่าเจ้าๆกันไป มาถึงส่วนสุดท้ายครับ คือช่วงของการเก็บกวาดนั่นเองครับ หลังจากที่เราดูผลการแข่งขันในรอบที่หนึ่ง รอบที่สอง และรอบที่สาม แล้วก็จะเข้าสู่ช่วงของการเก็บกวาดให้ทำตามขั้นตอนดังนี้ครับนำการ์ดทายผลเสริม ห้า ใบที่เปิดทิ้งไว้นะครับ ออกจากเกมไปแล้วเปิดการ์ดทายผลเสริมขึ้นมาอีก ห้า ใบครับ เคลียร์ของเก่าออกแล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปแทน เปิดการ์ดทายผลพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับ เนี่ยช่องเขาจะเขียนอยู่ว่าสำหรับการแข่งรอบที่สอง เราก็จะเพิ่มไป ส่วนของเก่าเปิดทิ้งไว้ อันนี้ไม่ต้องเคลียร์ออกนะครับ จากนั้นก็จะมาที่ส่วนของการ์ด วี ไอ พี นะครับ ผมแจกการ์ด วี ไอ พี ให้กับผู้เล่นคนละสองใบ แต่ละคนพอได้ไปนะครับ ก็หงายดูครับว่าการ์ดที่ได้เนี่ยความสามารถเขามีอะไร แต่ว่าในสองใบนี้คุณจะเลือกเก็บได้แค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกใบก็ทิ้งลงกองทิ้งไปนะครับผม และถ้าเกิดว่าการ์ดในกอง วี ไอ พี เนี่ยหมดลงนะครับผมให้นำการ์ดจากกองทิ้งขึ้นมาสับใหม่นะครับผม แล้วก็วางไว้เพื่อทำเป็นกองจั่วกองต่อไปนั่นเองสำหรับการ์ด วี ไอ พี ที่เลือกไว้นะครับผมอย่างที่บอกไปก็คือให้วางหงายไว้หน้าตัวเองนะครับ เมื่อวางปุ๊บผู้เล่นก็จะได้ความสามารถของการ์ดไว้ใช้จนกว่าจะจบเกมเลยติดตัวตลอดไปว่าอย่างนั้น แน่นอนครับในเกมรอบแรกคุณจะยังไม่มีการ์ด วี ไอ พี นะครับยังไม่ต้องแจกเพราะช่วงของการแจกจะอยู่ในช่วงเก็บกวาดซึ่งอยู่ตอนท้ายในแต่ละรอบครับและในการ์ด วี ไอ พี บางใบนะครับสามารถเปลี่ยนกฎบางอย่างของเกมได้อันนี้สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการ์ดแต่ละใบได้เลยนะครับสุดท้ายครับจัดกระดานสนามใหม่ครับโดยการนำโทเค็นม้าทุกตัวไปวางไว้ที่จุดสตาร์ทเหมือนตอนเรา set up นั่นเองสำหรับการ์ด วี ไอ พี บางใบนะครับจะมอบโทเค็นโบนัสให้กับผู้เล่นนะครับโดยโทเค็นโบนัสจะมีทั้งสีดำและสีขาวนะฮะใครที่เลือกการ์ด วี ไอ พี ใบนั้นแล้วเอามาวางไว้หน้าตัวเองคุณจะได้รับโทเค็นตามที่ระบุบนการ์ดมานะครับผมและเอาเข้าไปรวมกับโทเค็นทายผลของคุณคุณจะมีโทเค็นทายผลเพิ่มนะครับเอาไว้ใช้สำหรับทายผลตลอดการแข่งขันที่เหลือโดยตัวเลขตัวใหญ่นะครับคือมูลค่าของโทเค็นทำหน้าที่เหมือนโทเค็นทายผลของผู้เล่นเลยครับก็ถ้าทายผลถูกก็เอาตัวเลขนี้ไปคูณกับตัวเลขที่อยู่ตรงหน้าตัวคูณบนช่องที่คุณวางโทเค็นเอาไว้และในโทเค็นโบนัสที่มีเลขสี่ขึ้นไปนะครับจะมีวงกลมเล็กสีแดงอยู่นะครับซึ่งถ้าหากใช้โทเค็นโบนัสแล้วทายผลผิดผู้เล่นจะต้องจ่ายเงินให้กองกลางเพิ่มตามหมายเลขที่ระบุในวงกลมสีแดงนะครับผมนั่นแปลว่าถ้าใช้โทเค็นโบนัสแล้วทายผลผิดสมมุติผมใช้หมายเลขสี่แล้วทายผิดผมต้องเสียจากวงกลมเล็กแดงในโทเค็นหมายเลขสี่นี้หนึ่งเหรียญและถ้าเกิดว่า บนกระดานทายผลดันมีวงกลมเล็กอีกในช่องที่เราวางโทเค็นอันนี้เราก็ต้องจ่ายเพิ่มไปอีกนะครับสำหรับโทเค็นโบนัสหมายเลขสามนะครับจะไม่มีวงกลมเล็กแดงอยู่แปลว่าถ้าหากใช้โทเค็นนี้และทายผลผิดก็จะไม่มีการจ่ายเงินเพิ่มนะครับจ่ายแค่ตามที่ช่องระบุเอาไว้เท่านั้นพอและโทเค็นโบนัสเลขสองครับจะมีสัญลักษณ์พิเศษอยู่นะครับสัญลักษณ์นี้หมายถึงคุณไม่ต้องจ่ายค่าทายผลผิดบนช่องทายผลที่วางโทเค็นนี้ครับเกมจะเล่นแบบนี้ทั้งหมดสี่รอบนะครับเมื่อการแข่งขันในรอบที่สี่จบลงคำนวณผลการแข่งขันเรียบร้อยไม่ต้องเข้าช่วงเก็บกวาดนะครับให้ดูเลยว่าผู้เล่นคนไหนที่มีเงินมากที่สุดคนนั้นจะเป็นผู้ชนะไปหากเสมอกันก็ถือว่าชนะร่วมกันไปนะครับนั่นก็คือวิธีการเล่นทั้งหมดในโหมดปกติของ Ready Set Bet เข้าที่ระวังทายนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสามารถเล่นโหมดอื่นๆอย่างไรได้บ้างโหมดแรกครับคือโหมดแอปพลิเคชันนะฮะอย่างที่บอกไว้ตอน setup นะครับว่าเราสามารถใช้แอปพลิเคชันในการดำเนินเกมแทนผู้บรรยายได้ถ้าเราใช้แอปพลิเคชันนะครับไม่ต้องเซตสนามให้วุ่นวายไม่ต้องมีผู้เล่นคนไหนต้องกลายเป็นผู้บรรยายและถูกตัดออกจากเกมนะครับทุกคนจะกลายเป็นผู้เล่นและสามารถทายผลการแข่งขันได้แบบเต็มที่เลยไปที่โหมดต่อไปนะครับคือโหมดผู้บรรยายทายผลนะครับหากไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันนะครับโดยปกติแล้วผู้บรรยายมักจะไม่ได้ทายผลกับผู้แข่งขันนะครับแต่ในโหมดนี้ผู้บรรยายสามารถมีส่วนร่วมในการทายผลได้โดยก่อนเริ่มการแข่งขันครับผู้บรรยายจะเป็นคนเดียวที่ได้เงินตั้งต้นนะครับจะได้รับไปสิบแปดเหรียญและจะได้โทเค็นทายผลของผู้บรรยายไปด้วยนะครับจะมีอยู่หกชิ้นด้วยกันจะเป็น สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า แบบนี้อย่างละสองชิ้นนะครับผมก่อนเริ่มการแข่งขันในแต่ละรอบนะครับผู้บรรยายเนี่ยสามารถทายผลก่อนได้โดยใช้โทเค็นทายผลของผู้บรรยายเอาไปวางไว้ในบริเวณมุมของช่องที่ต้องการจะทายอย่างเช่นสมมติอ่ะผมเป็นผู้บรรยายผมเอาโทเค็นเลขห้าวางไว้ช่องนี้ละกันปึ๊บ แล้วก็เอาที่เหลือกระจายตามจุดไปนะครับซึ่งจริงๆผู้บรรยายทายผลเหมือนกับผู้เล่นได้ปกตินะครับคือทายในส่วนของช่อง Win Place Show ทายผลสีนะครับทายผลเสริมทายผลพิเศษลงอันไหนก็ได้หมดเลยนะฮะสิ่งที่จะแตกต่างจากการทายผลของผู้เล่นปกติก็คือด้วยตัวรูปร่างของโทเค็นที่มันจะเป็นหัวมุมแบบนี้นะครับมันทำให้ตัวเลขของช่องนั้นๆเนี่ยไม่ได้โดนปิดไปนั่นหมายความว่าผู้เล่นคนอื่นๆที่ไม่ใช่ผู้บรรยายเนี่ยสามารถทายผลในช่องนั้นๆได้ด้วยนะครับผมอย่างเช่นอ่ะสมมุติพี่ฟ้า น่าสนใจตามลงมาด้วยอย่างนี้ทำได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดคนอื่นจะตามลงอย่างนี้ไม่ได้แล้วตามกฎปกติก็คือผู้เล่นปกติที่ไม่ใช่ผู้บรรยายสามารถลงทายผลได้หนึ่งช่องมีแค่หนึ่งโทเค็นเท่านั้นเมื่อจบการแข่งขันในแต่ละรอบนะครับก็ให้คิดผลของการแข่งขันของโทเค็นผู้บรรยายเหมือนกับโทเค็นทายผลของผู้เล่นปกติได้เลยนะครับก็คือถ้าทายถูกเอาตัวเลขคูณกับเลขที่อยู่หน้าตัวคูณถ้าทายผิดผู้บรรยายก็ต้องเสียเงินตามที่ระบุในวงกลมเล็กแดงด้วยในช่องนั้นๆนะครับและในช่วงเก็บกวาดของแต่ละรอบนะครับผู้บรรยายจะไม่ได้รับการ์ด วี ไอ พี นะครับแล้วก็เล่นอย่างนี้ไปจนครบสี่รอบนะครับผมใครที่มีเงินมากที่สุดก็เป็นผู้ชนะไป ถ้าผู้บรรยายมีเงินมากที่สุดเขาก็เป็นผู้ชนะไปนั่นเองครับ แล้วก็มาถึงโหมดสุดท้ายนะครับคือโหมดเปลี่ยนผู้บรรยายนั่นเองครับ ในโหมดนี้จะมีการเปลี่ยนผู้บรรยายในแต่ละรอบการแข่งนะครับ ให้สุ่มเลือกผู้บรรยายคนแรกครับ แล้วเขาก็จะได้โทเค็นทายผลของผู้บรรยายไป เหมือนกับโหมดผู้บรรยายทายผลเลย แต่หลังจากจบการแข่งขันในแต่ละรอบนะครับ ให้ทำการเลือกผู้บรรยายคนใหม่ขึ้นมา จะใช้วิธีใดก็ได้ครับ จะให้ผู้เล่นคนอื่นอาสาขึ้นมา ให้ผู้บรรยายคนเดิมเลือกไป จะสุ่มเลือก หรือจะให้วนซ้ายวนขวาใช้วิธีไหนก็ได้ครับ ขอแค่เปลี่ยนตัวผู้บรรยายก็พอ และในโหมดนี้นะครับผู้เล่นที่เป็นผู้บรรยายเนี่ยจะได้รับการ์ด วี ไอ พี ตามกฎปกติก็คือจั่วสองเลือกหนึ่งอีกใบลงกองทิ้งไป เพียงแต่ว่าในรอบที่เขาเป็นผู้บรรยายเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้ความสามารถของการ์ด วี ไอ พี นั้นนะครับ แต่ยังคงเก็บความสามารถไว้ใช้ในรอบต่อไปได้ และเพื่อชดเชยที่ไม่สามารถใช้ความสามารถของการ์ด วี ไอ พี ได้นะครับผู้เล่นที่เป็นผู้บรรยายจะได้รับเงินจากกองกลางในตอนก่อนเริ่มการแข่งขันนะครับ โดยก่อนเริ่มการแข่งขันในรอบที่ สอง ผู้บรรยายจะได้รับเงิน สาม เหรียญ ก่อนเริ่มการแข่งขันรอบที่ สาม ครับ ผู้บรรยายจะได้รับเงิน หก เหรียญ และก่อนเริ่มการแข่งขันรอบที่ สี่ ผู้บรรยายจะได้รับเงิน เก้า เหรียญครับ เกมก็จะเล่นอย่างนี้ไปจนครบ สี่ รอบนะครับ ผู้เล่นคนไหนมีเงินสูงที่สุดก็เป็นผู้ชนะเหมือนเช่นเคยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Ready Set Bet เข้าที่ระวังทายนะครับ ใครสนใจอยากมีไว้เป็นเจ้าของ สามารถติดตามได้ในทุกช่องทางของ Tower Tactic Games ได้เลยนะครับผม และถ้าเกิดชอบถ้าเกิดใช่อยากติดตามคลิปสอนเล่นบอร์ดเกมแบบนี้อีก กดติดตามไว้ครับสำหรับช่อง YouTube ของ Tower Tactic Games นะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ดิโอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ